ท่วมหมดแล้ว ว้าย แป๊บเดียวเลย เมื่อวันก่อนยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย ก็ยังเห็นนอนเล่นกันอยู่ ก็ยังเห็นนอนเล่นกันอยู่ <laughs> อุ้ย บ้านยายหน่อย